และ ได้แค่เพียงปีละ2 ครั้งเท่านั้นเองครับและที่สำคัญอาชีพนี้อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีไม่มีประกันสังคมด้วยครับอ้างว่าเป็นแรงงานอิสระ เป็น partner กับบริษัทนะครับไม่ต้องดูแลเรื่องประกันสังคมแต่ถามว่าอิสระแบบไหนครับทำไมพอพี่น้องไรเดอร์เขาไปวิ่งแอปพลิเคชันอื่นกลับถูกบริษัทปิดระบบไป อย่างเช่นระบบรับงานพ่วงท่านก็ทราบดีใช่ไหมครับระบบรับงานพ่วงที่ค่ารอบของไรเดอร์ลดลงเพราะเป็นออเดอร์พ่วง แต่อีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยคิดเลยนั่นก็คือว่าบริษัทยังเก็บกับร้านค้ายังเก็บกับผู้ใช้บริการแบบเต็มจำนวน เอาเปรียบไหมครับแบบนี้รับงานพ่วงแน่นอนว่าย่อมทำให้ลูกค้าได้อาหารช้าครับถามว่าพอไปส่งช้าแล้วใครเป็นคนรองรับอารมณ์ลูกค้าครับ แน่นอนครับไรเดอร์ขอ เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมเชตวันเตือประโคนครับสสพรรคประชาชนจังหวัดปทุมธานี พื้นที่เทศบาลเมืองคูคตเทศบาลเมืองลำสามแก้วและเมืองลาดสวายครับผมขอร่วมอภิปรายสนับสนุนรายงาน ผลการศึกษาเรื่องญัตติเพื่อพิจารณาศึกษาหาแนวทางแก้ไขปัญหาแรงงานของคณะกรรมาธิการการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎรของเรานะครับ ท่านประธานครับเมื่อก่อนเวลาเราพูดถึงแรงงานพูดถึงกรรมกรเราอาจเห็นแต่ภาพของการทำงานในไซต์งานก่อสร้าง เห็นภาพการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมหรือลึกไปกว่านั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวงานบริการต่างๆแต่วันนี้ครับสภาพการเปลี่ยนไปเรามีแรงงานรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นครับอย่างแรงงานแพลตฟอร์มหรือพี่น้องไรเดอร์ไม่ว่าจะค่ายไหนครับไม่ว่าจะแอปพลิเคชันไหน ก็นับเป็นแรงงานด้วยกันทั้งสิ้น แต่การดูแลแต่สวัสดิการต่างๆของเขานะครับยังได้ไม่เทียบเท่ากับแรงงานในภาคส่วนอื่นๆท่านประธานครับผมอยากเชิญชวนเพื่อนสมาชิกพี่น้องประชาชน ดูคลิปต่อไปนี้นะครับฝ่ายโสตขออนุญาตขอเปิดคลิปด้วยครับคือเป็นคลิปที่ทาง ไรเดอร์ท่านหนึ่งนะครับเขาจัดทำขึ้นมานะครับเป็นเอาไปลงในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีผู้รับชมคลิปนี้ถึง3ล้านคนนะครับ เป็นคลิปที่เขาช่วยผมนะครับรณรงค์ นะครับว่า อยากเห็นพรรคก้าวไกลนะครับเขามาซ่อมป้ายให้กับผมครับตามคลิปแบบนี้นะครับ มีผู้เข้าชมมากเกือบ3ล้านคนครับท่านประธานและยอดแชร์อีกมหาศาลผมได้มีโอกาสเจอกับเจ้าตัวครับได้เข้าไปขอบคุณที่อุตส่าห์ช่วยซ่อมป้ายให้ทำคลิปโปรโมทให้ช่วยเป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้แบบนี้ก็ได้คำอธิบายจากไรเดอร์ท่านนี้ว่าเขา มีความหวังว่าพรรคก้าวไกลในตอนนั้นหรือพรรคประชาชนในตอนนี้นะครับจะเข้ามาแก้ปัญหาให้พี่น้องไรเดอร์กว่า 400,000 คนในประเทศนี้ครับ ผมจึงต้องขอร่วมอภิปรายในครั้งนี้ครับท่านประธานผมจึงต้องขอเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องไรเดอร์ที่ฝากความหวังมาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไรเดอร์จากตลาดกลางลาดสวายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไรเดอร์จากตลาด AC คลอง4 AC สายไหมหรือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไรเดอร์จากตลาดนาทองนาเพลสและตลาดนานาเจริญในเขตของผม ปัญหาไรเดอร์มีอะไรบ้างครับทางกรรมาธิการท่านก็ได้ระบุไว้แล้วในรายงานเล่มนี้5เรื่องสำคัญ เรื่องที่1ท่านบอกว่าปัญหาสภาพการจ้างงานที่คลุมเครือผมขอขยายความเพิ่มเติมจากที่ท่านสรุปสั้นๆนะครับ ก็อย่างเรื่องที่ผ่านมา แอปพลิเคชันต่างๆนะครับบริษัทต่างๆเวลาเขาจะเปลี่ยนกฎ ต่างๆก็ตามใจชอบเขาครับลดค่ารอบแต่ไม่เคยลดค่าบริการ กับระบบนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งข้อที่2ท่านบอกว่าปัญหาเกี่ยวกับประเด็นสุขภาพและความปลอดภัยในการทำงาน มองด้วยตาก็รู้ครับเราเข้าไปสัมผัสกับพี่น้องไรเดอร์ก็รู้ครับว่า ไรเดอร์เป็นงานเสี่ยงครับ อาจเกิดอุบัติเหตุได้มากกว่าอาชีพอื่นๆนะครับท่านลองดูสไลด์ต่อไปนี้นะครับ นี่ก็เป็น รายงานเสี่ยงอุบัติเหตุนะครับเป็นภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับไรเดอร์นะครับแล้วทางขวามือก็เป็นงานวิจัยที่บอกว่าไรเดอร์เป็นแรงงานเสี่ยงยังไงนะครับ แต่ทีนี้พอเราไปดูเรื่องระบบ ประกันอุบัติเหตุบางบริษัทนะครับเขาก็อาจจะเรียกเก็บจากไรเดอร์แต่พอประกันจ่ายครับไม่เกิน 5,000 บาทต่อครั้งต่ออุบัติเหตุ1ครั้งนะครับ และ ได้แค่เพียงปีละ2ครั้งเท่านั้นเองครับและที่สำคัญอาชีพนี้อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีไม่มีประกันสังคมด้วยครับอ้างว่าเป็นแรงงานอิสระ เป็น partner กับบริษัทนะครับไม่ต้องดูแลเรื่องประกันสังคมแต่ถามว่าอิสระแบบไหนครับทำไมพอพี่น้องไรเดอร์เขาไปวิ่งแอปพลิเคชันอื่นกลับถูกบริษัทปิดระบบไป 3ครับ ท่านบอกว่าโมเดลธุรกิจแพลตฟอร์มเป็นโมเดลธุรกิจที่มีการแข่งขันรุนแรงมากท่านบอกในรายงานฉบับนี้นะครับแต่การแข่งขันรุนแรงขนาดนี้ไม่ใช่เหตุผลที่จะให้บริษัทมากดขี่เอาเปรียบกับไรเดอร์ อย่างเช่นระบบรับงานพ่วงท่านก็ทราบดีใช่ไหมครับระบบรับงานพ่วงที่ค่ารอบของไรเดอร์ลดลงเพราะเป็นออเดอร์พ่วง แต่อีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยคิดเลยนั่นก็คือว่าบริษัทยังเก็บกับร้านค้ายังเก็บกับผู้ใช้บริการแบบเต็มจำนวน เอาเปรียบไหมครับแบบนี้รับงานพ่วงแน่นอนว่าย่อมทำให้ลูกค้าได้อาหารช้าครับถามว่าพอไปส่งช้าแล้วใครเป็นคนรองรับอารมณ์ลูกค้าครับ แน่นอนครับไรเดอร์ขอสไลด์ต่อไปนี้ครับ ตามนี้เลยครับทางขวาบอกว่าอะไรนะผมมองไม่ค่อยชัดเหมือนกัน จุดจบลูกค้าขี้วีนนะครับก็ตามนี้แหละครับท่านประธานไรเดอร์บางคนเคยเล่าให้ฟังครับว่าระบบรับงานพ่วงแบบนี้นะครับก็ พอไปส่งลูกค้าช้าใช่ไหมครับเวลามีออเดอร์ป้อนเข้ามาอีกเขาก็ต้องพยายามที่จะปิด งานแรกปฏิเสธไปปฏิเสธงานที่เข้ามาใหม่ก็เลยกลายเป็นว่าก็ถูกบริษัทพักงานอีกครับ ข้อที่ 4 ท่านบอกว่ามีเรื่องของความเหลื่อมล้ำเชิงอำนาจของการจ้างงานแพลตฟอร์มเกิดขึ้นบ่อยๆครับ ไรเดอร์ โดนแบนโดยที่บริษัทไม่เคยเปิดเผยข้อมูลว่าโดนแบนเพราะอะไรเรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้วครับแล้วก็ไม่เคยเปิดเผยหลักฐานด้วยว่าเขาทำผิดอะไร และข้อสุดท้ายนะครับท่านบอกว่าและเป็นเรื่องสำคัญด้วยเรื่องนี้คือความล้าหลังของกฎหมายแรงงานไทยครับเรื่องนี้แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงครับยกเครื่องครั้งใหญ่เลยครับท่านประธานครับถามว่าสถานการณ์แบบนี้ความมั่นคงความแน่นอนของบรรดาพี่น้องไรเดอร์ที่ต้องดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลลูกเด็กเล็กแดงแบบนี้ อยู่ตรงไหนครับ รายงานกรรมาธิการฉบับนี้เป็นหนึ่งในหน้าที่ของพวกเราครับงานของกรรมาธิการที่จะมีการศึกษาหาแนวทางและก็เสนอไปที่ฝ่ายบริหารให้พิจารณาแก้ไขแต่อีกอำนาจหน้าที่หนึ่งของเราในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติครับนั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขกฎหมายการออกกฎหมายซึ่งท่านก็ได้ยืนยันในรายงานนี้เองว่ายังมีความล้าหลังอยู่หลายฉบับกฎหมายแรงงานยังมีความล้าหลังอยู่หลายฉบับไม่ว่าจะเป็นพรบคุ้มครองแรงงาน 2541 โดยเฉพาะเรื่องของประกันสังคมที่ต้องมีเรื่องของคำจำกัดความที่ต้องเปลี่ยนสถานะของไรเดอร์ ต้องไม่ใช่ partner ของบริษัท ที่ถูกเหมาเป็นแรงงานอิสระเพราะมันไม่อิสระจริงๆอย่างที่ผมได้พูดไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นพรบแรงงานสัมพันธ์ 2518 ที่ว่าด้วยเรื่องของการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการจัดทำข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง วิธีการระงับข้อพิพาทแรงงานการปิดงานการนัดหยุดงานหลักเกณฑ์การจัดตั้งการดำเนินการคุ้มครองสมาคมสหพันธ์สหภาพสภาคณะกรรมการต่างๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่านอกจาก2ฉบับนี้แล้วทางกรรมาธิการทางอนุกรรมาธิการ บอกผมได้อีกไหมครับว่ามีกฎหมายอะไรบ้างที่ท่านเห็นว่าเป็นกฎหมายที่ล้าหลังและสภาผู้แทนราษฎรของเราควรที่จะต้องร่วมกันในการแก้ไขกฎหมายฉบับต่างๆเหล่านี้ท่านประธานครับต้องขอบคุณท่านสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องครับประธานคณะกรรมการที่การการแรงงานขอบคุณท่านเซียจำปาทองนะครับบองกลอสแรยืงนะครับอดีตผู้นำสหภาพในฐานะประธานอนุกรรมาธิการชุดนี้ขอบคุณนะครับที่ศึกษาเรื่องนี้เข้ามาและจัดทำเป็นรายงานเล่มนี้ครับเพื่อดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องไรเดอร์กว่า 500,000 คนในประเทศนี้ขอบคุณครับท่านประธาน